ความดี ความยิ่ง ความใหญ่นี้ถูกสภาพแน่แท้ ก็ยิ่งเป็นสัตว์ประเสริฐที่เข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์ ไม่เหลือแม้เชื้อความเป็นผู้จะตกไปเกิด หรือไปจุติเป็นพระพรหมหนักๆขึ้น ตามแนวทางของศาสนาพุทธแท้ เป็นการปลดปล่อยอัตตาหรือรู้เท่าทันอัตภาพแห่งพรหม ไม่ไปเกิดร่วมกับปรมาตมันของพรหมที่เป็นนิรันดร์ ไม่หลงไปเกิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระพรหม รู้แท้ถึงอัตตานุทิฏฐิได้จริง แล้วถอดถอนสภาพอัตตาสิ้นเกลี้ยงเป็นอนัตตาได้แน่ มีปัญญา มีปัญญินทรีย์เข้าขั้นปัญญาผล มีธรรมวิจัยชัดจนเข้าขั้นสัมมาทิฏฐิเต็มขั้น และบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบองค์มรรคทั้งหมด ก็เป็นสัมมาทิฏฐิขั้นอนาสวะ ไม่มีอนาสวะสมบูรณ์ตามแบบฉบับในมหาจัตตารีสกสูตรกันทีเดียว พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่า สัพเพธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ หมายความว่าเราไม่ควรหลงธรรมะใดๆทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะดีเยี่ยมยอดปานใดก็ตาม แม้ขั้นนิพพานธรรม ขั้นสุญญตาธรรม ว่าเป็นบัลลังก์ใหญ่ เป็นสิ่งควรจะยึดอยู่ ตรึงอยู่ ไม่ถอดไม่ถอน จนกลายเป็นของเรา หรือตัวเราฝังอยู่ อภินิเวสายะ โดยไม่รู้ตัวเท่าทัน เราต้องรู้อย่างเท่าทันแน่แท้ว่า ทั้งๆที่ตนเองเป็นคนทำ เป็นคนทำได้ มีอยู่ ได้อาศัยอยู่นี้แหละ เราก็ต้องไม่หลงยึดครอง ไม่หลงว่าเป็นของเที่ยง ของน่าติด น่าตรึง จะไปหลงทำไม ในเมื่อทำเองได้อยู่แล้ว ต้องการฝึกให้คล่องแคล่วเพียงใด ก็จงฝึกเอาให้ได้ ต้องการทำอีกเมื่อใด ก็ทำได้ทุกเวลา แต่จะทำก็เพราะเป็นสิ่งควรทำ ควรอาศัย เราทำความสบาย เราทำความว่าง ทำความเจริญ เราทำวิชา เราทำการงาน เราทำความเบิกบาน ปมุชชะ เราทำความดีให้แก่โลก กุศลก็ล้วนทำได้โดยไม่ยาก ทำได้โดยไม่ลำบาก ทำแล้วก็เป็นแล้ว ทำแล้วก็มีแล้ว และเราก็ไม่หลงจริงๆ รู้แล้วว่าทำแล้ว จบแล้วก็ปล่อย ไม่หลงยึด ไม่หลงฝังใจ ชนิดทำในใจได้อย่างหมดเศษ แม้ความเป็นอารามตาก็ได้แน่แท้ อารามตา คืออารมณ์อุปกิเลส สภาพที่ยังมีความหลงติดใจในความยินดี ดังนั้นก็มาลองวิเคราะห์พระบาลีพุทธพจน์นี้ดูกันดีๆสิ ภาษาบาลี สัพเพธัมมา คงจะไม่ต้องแปลกันแล้ว ส่วนนาลังอภินิเวสายะ คงจะแยกศัพท์กันดูให้ชัดเจน เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันและชัดลึก จะได้ไม่หลงผิดเข้าใจเพี้ยนกับคำว่ายึดมั่นถือมั่น ที่ว่ากันว่าอะไรอะไรก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นกันไปเสียหมด นาลัง นั้น แปลว่าไม่ควร อภินิเวสายะ มาจากรากศัพท์ภาษาบาลี คือ อภิ หมายถึง ยิ่งใหญ่สูงส่ง นิเวศ หมายถึง ที่อาศัย สถาน บ้าน เคหา อภินิเวสายะ จึงแปลเอาความกันชัดๆว่า ถือ ความยิ่ง ความใหญ่ เป็นกำไร ไม่ยอมถอดถอน หรือเห็นความยิ่งใหญ่เป็นประโยชน์เป็นกำไร แล้วก็เลยหลงยึดจัดจนปักหลักปักแหล่งเป็นสถานบ้านเคหาไปเลย ดังนั้น นาลัง อภินิเวสายะ จึงแปลว่าไม่ควรจะหลงอย่างนั้น คือไม่ควรจะหลงถือเอาความยิ่งใหญ่ใดๆเป็นประโยชน์จนไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง หรือแปลว่าไม่ควรหลงเห็นความดีงามแม้จะยิ่งใหญ่เท่าใดเท่าใดว่าเป็นกำไรของตนจนจะขาดจะปล่อยไม่ได้ ดีแล้วเป็นแล้วก็เป็น แล้วก็ปล่อยเสียให้เป็นที่สุดให้ได้ แต่ก็ยังคงยึดกรรม คือควรจะทำความเข้าใจและฝึกในใจให้เป็นให้ได้จริงๆ ตามที่ว่าทำแล้วการกระทำการงานดีงามเป็นความเป็นไปอยู่ตามควร เท่าที่มันยังมีรูปนามขันธ์ห้าอาศัย มิใช่หลงเลยเถิดไปว่าไม่ยึดอะไรเลย ไม่ถืออะไรเลย อย่างหลงผิดไร้ปัญญาไปเสียอีก ผู้เข้าใจแล้วจึงจะรู้ว่า กรรมเป็นอันทำและเป็นอันต้องทำ ทำแล้วก็ทาน ซึ่งเป็นพฤติกรรมหรือเป็นจริยธรรมสูงสุดในพระพุทธศาสนา แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์เจ้าทุกพระองค์ ตรัสรู้แล้วก็ยังทำงานยึดศีล ยึดวินัย ยึดพระสัทธรรม เอาภาระในพระศาสนาสืบต่อๆกันมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ อย่าหลงเข้าใจผิดเลยเถิดไปว่า อะไรอะไรก็ไม่ยึดไม่ถือ หรือไม่ยึดมั่นถือมั่นไปอย่างไม่มีหลัก ไม่มีแกนแห่งความสัตย์ความจริงเป็นอันขาด ไม่เช่นนั้น เดี๋ยวจะไม่มีใครยึดศีล ยึดธรรม ยึดวินัย ยึดพระสัทธรรมไว้มั่นคง ส่งให้แก่ศาสนาแล้วก็ศาสนาสูญสิ้นแน่ๆ มนุษย์เราทุกคนเกิดมาดำเนินชีวิต ก็จะประกอบกิจกรรมเท่าที่ตนเห็นว่าดีและคิดว่าดีที่สุดตามฐานะขั้นตอนของแต่ละคน ทุกอย่างจะเป็นไปตามธรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และแต่ละคนที่ประกอบกิจกรรมก็คือตัวพลังงานที่จะทำให้เกิด ก่อ รูป อรูป นามธรรม และสสารในวงวนต่อไป คนเป็นตัวจักรกล เป็นตัวแรงงาน เป็นตัวเดิน มิใช่ตัวหยุด สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำให้หยุดสนิทให้ได้ นั่นคือกิเลสอกุศลนั่นต่างหาก รู้มันให้ชัดให้ละเอียด แล้วหยุดมันหรือให้มันหยุดให้สนิท อย่าให้เหลือแรงเคลื่อนแม้เท่าใดเท่าใดให้ได้ให้เด็ดขาด งานศาสนาต้องมีแรงกลที่เดินเครื่องกิจกรรมการงาน จึงได้ชื่อว่าธรรมจักร ธรรมจักกะ ดังที่เราท่านเคยได้ยินชื่อพระสูตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสูตรหนึ่งในพระไตรปิฎกที่ชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ผู้ที่อธิบายธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นตัวหยุด เป็นตัวศูนย์ เป็นสุญญตาธรรม เป็นลักษณะเน้นความดับสุด หรือเน้นความไม่มีตัวตนตั้งแต่เริ่มต้นนั้น เป็นการอธิบายความผิดขั้นตอน ไม่ถูกหัวถูกหางตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงมั่นหมายให้งามด้วย เบื้องต้น ท่ามกลาง บั้นปลาย ที่จริงแล้ว ธรรมจักกัปปวัตนะ คือตัวแรงกล คือตัวเดิน คือสภาพดำเนินชีวิตไป ไม่ใช่ตัวตาย ไม่ใช่ตัวจบ ไม่ใช่สภาพหยุด ไม่ใช่สภาพศูนย์ เมื่อเดินเครื่องแล้ว สุดท้ายถึงที่หยุด มันหยุดเอง เมื่อหยุดถูก ผ่อนเป็นแน่แท้ เพราะรู้จุดทำให้หมดแรงกลขับดันได้ถูกต้อง ถ้าผู้ใดจะอธิบายเรื่องนี้แล้วก็ให้รู้อย่างนี้ ตัวคนที่มีองค์ประกอบอยู่แท้ๆนี้เป็นจักรกล แล้วก็เป็นธรรมจักรดำเนินไป เรื่อยไป ไหลไป ให้ถูกทิศถูกทาง ยังไม่ใช่ตัวสุญญตา ยังไม่ใช่ตัวอนัตตาตามกาละที่มีอยู่แท้ จึงต้องทำงาน ทำการ เกิดกรรมกริยา เกิดกิจกรรม แม้จะทำงานไปพลาง ลดละกิเลสไปพลาง หรือทำงานไปด้วยความไม่มีกิเลสเลย จิตสะอาด บริสุทธิ์ ก็มีจริง พิสูจน์ได้ มีบทบาทเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ตนเองก็ได้ประโยชน์ด้วย เพราะการปฏิบัติธรรมจะเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไปพร้อมกัน เหมือนยิงนกสองตัวด้วยกระสุนลูกเดียว เมื่อหมดกิจส่วนตัวส่วนตนแล้ว ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการบริการตนเองอีก เป็นผู้หมดตัวหมดตนจริง หมดความเห็นแก่ตัวแท้ มีแรงเท่าใด มีฤทธิ์เท่าใด ก็กอบก่อการงานพัฒนารื้อขนสัตว์ กระจายฤทธิ์แรงของพระโพธิสัตว์ไป จนกว่าจะหมดแรงสิ้นกายสิ้นใจ การเป็นพระโพธิสัตว์เป็นได้ ทำได้ และต้องมีจริง เป็นจริง เมื่อท่านหมดความเห็นแก่ตัวแก่ตนแล้วจริง เพราะมีฤทธิ์แรงแห่งอรหัตผล หรืออำนาจตรัสรู้ธรรมเป็นแกน เป็นธรรมาวุธ เปรียบเหมือนกระสุนปืน พระโพธิสัตว์ที่ไม่มีกระสุน คือไม่มีอรหัตผล ไม่มีธรรมาวุธ ไม่มีธรรมจักร จะทำงานให้เกิดผลธรรมเจริญ พัฒนาสัจธรรมไม่ได้ ถึงได้ก็ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน แม้จะมีถูกบ้างก็ไม่สมบูรณ์ไปได้ ในเมื่อเป็นกระสุนที่ยังไม่จริง บางทีเป็นกระสุนพิษ ผสมส่วนมาผิดเอาด้วย เพราะยังไม่ใช่พระโพธิสัตว์แท้ ยังเป็นสมมุติโพธิสัตว์ หรือพระโพธิสัตว์เก๊ นี้คือข้อควรระวังที่สุด งานสืบต่อศาสนาของพระพุทธเจ้าต้องดำเนินไปเป็นระบบธรรมจักรกัปปวัตนะ อรหันต์ของพระพุทธเจ้ากับโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้าจึงไม่แตกกัน ถ้าใครยังหลงผิด แยกอรหันต์เป็นภูมิอย่างหนึ่ง โพธิสัตว์เป็นภูมิอีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นสังฆเภท บาปทันที แม้จะเป็นพระอรหันต์น้อยกิจ เช่น พระเจ้าสุทโธทนะ ก็ยังนับว่ามีธรรมจักรน้อยๆ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พุทธศาสนิกชนได้พูดถึง ได้ศึกษา เกิดพลังงานผลักดันให้เกิดกิจกรรมขึ้นได้ คนได้นำเรื่องของท่านมาใช้ประโยชน์เป็นเหตุ เป็นนิทาน เป็นสมุทัย เป็นปัจจัยในการศึกษาประวัติศาสตร์อันหนึ่ง เป็นตัวอย่างหนึ่ง ยืนยันเป็นหลักฐาน เป็นสิ่งที่เราจะเกิดศรัทธา ว่าท่านโปรดพระบิดาเป็นพระอรหันต์ได้ เป็นตัวอย่างในความสำเร็จของการใฝ่เพียรของมนุษย์ ความเพียรในความเป็นโพธิกิจ หรือพุทธกิจของพระผู้บรรลุอรหันต์แล้ว ควรจะเป็นกิจกรรมประจำใจของคนทุกคน และอีกอันหนึ่ง อย่าพึงนำเอาอนัตตลักษณะมาสอนเน้นสาระกันก่อนธรรมจักรกัปปวัตนะ มันหัวหกก้นขวิดจะผ่านได้แต่อนัตตาหลอกๆ อนัตตาลวงๆ คนไทยนี้โชคดี ได้เกิดมาแล้วใต้ร่มโพของพระพุทธศาสนา แล้วจะรออะไรอีก ตื่นเถิดชาวพุทธของไทย อย่ามัวหลงยึดผิดอยู่ในภพหยุด จนเลยเถิดสุดโต่ง ให้เอียงเป็นเถรวาทนิกาย หลงแต่ประโยชน์ตนจนไม่เห็นแก่ใคร จึงไม่อยู่เหนือโลกได้แท้สักที เพราะปฏิเสธสภาพโพธิสัตว์กลายเป็นไม่มีการงาน ไม่เป็นประโยชน์ท่านเท่าที่ควร มันจึงต่างเอียง ต่างแยก ต่างสุดโต่งไปคนละข้าง หรืออย่าหลงเอียงข้างเลยสุดโต่งไปข้างนิกายมหายาน เป็นโพธิสัตว์ปลอม คือไม่ปฏิบัติประพฤติให้ถึงอรหัตผลให้ได้จริง มีแต่เรียน มีแต่รู้ แล้วจะไปช่วยรื้อขนสัตว์ หรือทำประโยชน์แก่ท่านได้ถูกได้แท้ เป็นสัจธรรมอันแน่ๆมั่นๆ ยืนยันได้กันอย่างไร ไปมัวหลงอยู่แต่ความรู้เปลือกๆ ไม่ปฏิบัติตนเป็นขั้น เป็นระดับให้บรรลุถึงจบถึงสมบูรณ์ ไปมัวแต่หลงรู้มาก หลงฟุ้ง หลงสอน จนทิ้งผล ไม่เอาอรหัตผล กลายเป็นผู้ทำงานสอนเขา จะช่วยแต่เขา โดยตนก็ไม่มีภูมิธรรม อรหัตภูมิจริง จึงเป็นโพธิสัตวภูมิ หรือมหายานก็เก๊ไปอีก อรหันต์กับโพธิสัตว์นั้น โดยแท้ไม่แตกกัน แต่เป็นภาวะเนื่องกัน อันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าใครเข้าใจผิดหลงแตกกัน แยกกัน ก็จะเป็นสังฆเภท กลายเป็นนิกายเถรวาท นิกายมหายานไปทันที เป็นบาป จงทำความเข้าใจกันดีๆ 2.2 ว่าด้วยผลวิบาก คำว่าผลวิบาก ภาษาบาลีใช้ศัพท์ว่าพลังวิปาโก ส่วนที่ว่าด้วยผลวิบากในสัมมาทิฏฐิหมวดนี้ รวมผลวิบากของการทำความดี และผลวิบากของการทำความไม่ดีไว้ทั้งสองส่วน ด้วยภาษาบาลีว่าสุกตะสำหรับส่วนที่ทำดี และทุกตานังสำหรับส่วนที่ทำชั่ว หัวข้อภาษาไทยฝ่ายมิจฉาทิฏฐิจึงคือ ความเห็นว่าผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วไม่มี พระพุทธองค์กล่าวว่าความเห็นที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ว่าผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมี กัมมานัง คือการกระทำใดๆ จะดีหรือไม่ดีเป็นการกระทำทั้งสิ้น และมีผลวิบากทั้งสิ้น แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าผลวิบากไม่มี หรือเชื่อไม่สนิทใจว่าผลวิบากมีจริงๆ ทำดีก็ไม่เห็นมีผลอะไร ทำไม่ดีก็ไม่เห็นมีอะไร ทำลายกฎของพระพุทธเจ้า ทำลายระเบียบแห่งสัจธรรม ก็ไม่เห็นมีผลอะไร แต่แท้จริงพระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันว่ามันมีผลจริงๆ เป็นกรรมอันมีผล กัมมานัง เป็นอันทำ กัมมัสสโกมหิ กัมมัสสกตา ทำแล้วเป็นแล้ว ทำไปเป็นทำไป ทำเป็นธรรม